สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยพวกเราจะมาเรียนเรื่องแรงดลกันนะครับ แรงดลนะครับ หรือว่าเจ้า impulsive force ของเราเนี่ย มันคือแรงที่ทำให้โมเมนตัมของวัตถุเกิดการเปลี่ยนไป น้องๆลองดูภาพข้างล่างนี้นะครับ พี่มีรถบรรทุกอยู่คันหนึ่งใช่ไหมรถบรรทุกคันนี้เนี่ยพี่ให้มันมีมวล m เนาะ รถบรรทุกเนี่ยกำลังวิ่งเข้าหากำแพงวิ่งเข้าหากำแพงตัวนี้เนาะ โดยมีความเร็ว u ค่าหนึ่ง ความเร็ว u ค่าหนึ่งเนาะ จากนั้นรถบรรทุกก็เกิดการชนกำแพงทำให้รถบรรทุกเนี่ยเกิดการสะท้อนถอยหลังกลับมาด้วยความเร็ว v ค่าหนึ่ง น้องๆคิดว่าโมเมนตัมของรถบรรทุกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงไหม เกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าความเร็วของรถบรรทุกเนี่ยเกิดการเปลี่ยนไปเนาะ ซึ่งแรงที่มันมาทำให้โมเมนตัมของรถบรรทุกเกิดการเปลี่ยนไปตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าแรงดลนั่นเอง แรงดลตัวนี้นะครับ มันสามารถหาได้จากสูตร F เท่ากับ delta P ส่วน T เนาะ เจ้า delta P ของเราคืออะไร คือการดลของเราใช่ไหมก็อย่าลืมหน่วยด้วยว่าหน่วยคือกิโลกรัมเมตรต่อวินาที T คือเวลาที่วัตถุทั้งสองเกิดการสัมผัสกันเนาะ ซึ่งในรูปเมื่อกี้คือระยะเวลาระหว่างรถบรรทุกกับกำแพงเนี่ยเกิดการสัมผัสกันนั่นเอง ก็มีหน่วยเป็นวินาที F คือแรงดลเนาะ ก็คือมีหน่วยเป็นนิวตันเหมือนกัน ถ้าน้องๆจำได้นะครับ การดลเนี่ยสามารถแปลงเป็นสูตรนี้ได้อะไรนะ mv ลบ mu เนาะ หรือบอกว่า m มันเท่ากันถ้าเกิดว่าหลังจากการชนไปแล้วเนี่ยมวลมันเท่าเดิมเนาะ เราก็สามารถดึงมวลเนี่ยออกมาไว้หน้าวงเล็บแบบนี้ได้ มวลก็อย่าลืมว่าหน่วยเป็นกิโลกรัมด้วยเนาะทีนี้อีกตัวแปร u และ v อย่างที่พี่ได้เคยบอกน้องๆไป u และ v ในเรื่องโมเมนตัมนะครับ มันจะแตกต่างกับ u และ v ในเรื่องการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรง ถ้าเป็น u และ v ในการเคลื่อนที่ในแนวเส้นตรงก็จะเป็นพวกความเร็วต้นและความเร็วปลายใช่ไหม แต่ว่า u และ v ในเรื่องโมเมนตัมเนี่ยให้น้องๆกาดอกจันตัวใหญ่ไปเลยนะ u และ v ในเรื่องโมเมนตัมเนาะ u คือความเร็วก่อนชนเนาะกันของวัตถุ ส่วน v คือความเร็วเนี่ยหลังจากที่วัตถุเนี่ยเกิดการชนกันไปแล้วทั้ง2ตัวนะครับก็ยังเป็นหน่วยเมตรต่อวินาที ทีนี้พี่อยากให้น้องๆสังเกตอย่างหนึ่ง เขาบอกว่านะครับแรงดลที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยมันเป็นแรงที่กระทำในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นแรงที่มันเกิดระหว่างช่วงที่วัตถุมันเกิดการชนกันเนาะ ช่วงระยะเวลาที่วัตถุเกิดการชนกันมันก็จะกระทำในระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น ก็คือเพียงแค่เสี้ยววินาที ส่วน t นะครับ t เป็นเวลาที่วัตถุทั้งสองเนี่ยเริ่มสัมผัสกันจนแยกออกจากกัน ต้องเป็น t ตัวนี้เท่านั้นนะถ้าเขาบอก t อย่างอื่นมาที่ไม่ใช่เป็นเวลาตัวนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถอะไรใช้ แทนลงในสูตรนี้ได้ ถ้าเป็นเวลาที่วัตถุเกิดการเคลื่อนที่จากจุด A เป็นจุด B เนี่ยแล้วมันไม่ได้สัมผัสกับวัตถุไหนเลยแล้วก็เกิดการแยกออกจากวัตถุไหนเลยเนี่ยก็ไม่ใช่ t ที่เราจะแทนหาแรงดลเนาะเนี่ย อีกตัวหนึ่งนะครับแรงดลของเราตัวนี้เนี่ยมันแปรผกผันกับเวลาหมายความว่าอะไรเอ่ยหมายความว่าถ้าระยะเวลาที่วัตถุเนี่ยเกิดการสัมผัสกันจนแยกออกจากกันเนี่ยก็คือตอนที่มันชนกันเนาะถ้ามันใช้ระยะเวลานานแรงที่กระทำกับวัตถุทั้งสองเนี่ยเป็นไงเอ่ยก็จะมีค่าน้อยลง หรือในทางกลับกันเนาะถ้าระยะเวลาตรงนี้เนี่ย มันมีค่าน้อยลง นี้หมายความว่ามันชนกันเพียงแค่เสี้ยววินาทีนะชนกันเพียงแค่แป๊บเดียวเกิดอะไรเกิดขึ้นเนาะหมายความว่าแรงที่กระทำกลับไปกับวัตถุทั้งสองเนี่ยเป็นไงก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นนั่นเอง โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่า โจทย์ข้อนี้เขาบอกว่าลูกบอลมีมวล1กิโลกรัมเข้าชนผนังในแนวตั้งฉากด้วยอัตราเร็ว10เมตรต่อวินาทีและสะท้อนกลับในแนวตั้งฉากกับฝาผนังด้วยอัตราเร็วเดิม ถ้าช่วงเวลาที่ลูกบอลกระทบกับผนังนะครับเป็น1มิลลิวินาทีจงคำนวณหาว่าแรงเฉลี่ยที่ผนังกระทำต่อลูกบอลเนาะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เจ้าแรงเฉลี่ยตัวนี้นะครับก็คือแรงดลที่มาเปลี่ยนเนาะโมเมนตัมของลูกบอลของเรานั่นเอง เราไปดูรูปภาพกันดีกว่าครับรูปภาพที่เกิดขึ้นเนาะพี่มีลูกบอลอันนึงเนาะวิ่งมาด้วยความเร็วค่านึงความเร็วก่อนชนใช่ไหมให้เป็น u แล้วเป็นไงเอ่ยแล้วจากนั้นลูกบอลเกิดการสะท้อนกลับมาเนาะในทิศทางเดิมและอัตราเร็วเท่าเดิม เมื่อกี้เขาให้ความเร็วมาเท่าไหร่นะ10เมตรต่อวินาทีใช่ไหมขาเข้าไปคือ10เมตรต่อวินาที ขาออกมาก็เป็นเท่าไหร่10เมตรต่อวินาทีเหมือนกันเนาะพี่ก็เขียนไปตรงนี้ ทีนี้ ในเรื่องนี้นะครับแรงดลเนี่ยแรงดลเนาะพวกความเร็วก่อนชนความเร็วหลังชนเนี่ย ทุกตัวเลยนะครับเป็นปริมาณเวกเตอร์ดังนั้นยังไงเอ่ยดังนั้นทิศทางนะครับก็จะมีผลในการคำนวณของเรา ทีนี้พวกเรามากำหนดเครื่องหมายกันดีกว่าครับว่าเคลื่อนที่ทางไปทางไหนในมีค่าเป็นบวกพี่ยึดจากการเคลื่อนที่ในตอนแรกของลูกบอลละกันนะดังนั้นเนี่ยพี่ให้เลยเนาะว่าตัวแปรอะไรก็ตามที่มีทิศทางไปทางซ้ายมือเนี่ยพี่ก็จะแทนเป็นบวกซะ หมายความว่าอะไรเอ่ยจะเห็นว่าแรงที่กำแพงกระทำลูกบอลเนาะกระทำกลับมาทางด้านขวามือดังนั้นแรงดลตรงนี้ของเราเนาะก็ควรที่จะหาออกมาได้แล้วมีค่าติดลบนั่นเอง เขาต้องการหาแรงเฉลี่ยตัวนี้เนาะซึ่งก็คือแรงดลที่เปลี่ยนโมเมนตัมของลูกบอลของเราพี่ก็ใช้สูตรเลยแรงดลของเรานะครับมีสูตรว่า อะไรนะ m ใช่ไหมคูณ v ลบ u เนาะส่วน t จากนั้นพี่แทนค่าต่างๆลงไปเนาะ m ข้อนี้เขาให้มวลมาเท่าไหร่นะ มวลของลูกบอล1กิโลกรัมใช่ไหมพี่แทนตรงนี้ไปเลยเนาะ v v พี่แทนค่าตรงนี้ลงไปเลย v ของเราเนาะมีค่าเท่าไหร่นะ จะเห็นว่าเขาบอกว่าลูกบอลของเราสะท้อนกลับมาด้วยอัตราเร็วเท่าเดิมเนาะก็คือ 10 นั่นเอง แต่อย่าลืมว่า v ของเราเป็นปริมาณเวกเตอร์ เราต้องอะไรแทนทิศทางให้มันไปด้วย เมื่อกี้พี่กำหนดให้ไปทางซ้ายมีค่าเป็นบวกใช่ไหม v มันสะท้อนกลับมาทางขวาเนาะหมายความว่าก็ติดลบให้ v ตรงนี้นั่นเอง แล้วลบกับอะไรเอ่ย ลบกันกับ u u ก็คือมีค่า 10 ใช่ไหมวิ่งเข้าหากำแพงของเรา เมื่อกี้พี่กำหนดให้ไปทางซ้ายเป็นบวกใช่ไหมหมายความว่า u ของเราเป็นไง ก็คือแทนค่าบวก 10 ลงไปตรงนี้นั่นเอง ทั้งหมดหารด้วยเวลาเท่าไหร่นะ 1 มิลลิวินาทีเนาะอย่าลืมเวลาของเราต้องเป็นหน่วยอะไรนะ ต้องเป็นหน่วยวินาทีเนาะดังนั้นน้องๆก็ต้องแปลงให้เป็นวินาทีก่อน โดยการที่ตัดคำอุปสรรคออกใช่ไหมเอาคำอุปสรรคนั้นแปลงกลับมาเป็นตัวเลขเนาะมิลลิมีค่าคือ 10กำลังลบ3เนาะก็เอามาคูณกับ 1 ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็ได้เป็นหน่วยวินาทีแล้ว จากนั้นก็ทำการคิดเลขออกมานะครับพี่คิดเลขเลยเนาะด้านบนเนี่ยคิดเลขออกมาเนาะตรงนี้เป็นลบ10เนาะลบเข้าไปเจอบวกตรงนี้ก็คือเป็นลบ10เหมือนกันเนาะดังนั้นด้านบนได้เป็นลบ20พี่เอา10กำลังลบ3เนี่ยย้ายขึ้นมาไว้ด้านบนเลยเนาะกลายเป็นเท่าไหร่กลายเป็น10ยกกำลัง3เนาะเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าย้ายขึ้นมาแล้วมันได้เป็น10กำลังลบแล้วก็ลบ3เนาะเลยเป็นบวกแบบนี้ดังนั้นพี่ตอบไปแล้วนะครับว่าดังนั้นแรงเฉลี่ยที่กำแพงกระทำต่อลูกบอลเนาะมีค่าคือลบ 20,000 เนาะนิวตันนั่นเอง เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมแรงของเราติดลบเนาะหมายความว่าเราคำนวณหาออกมาถูกต้องแล้วเพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่าแรงที่มาเปลี่ยนโมเมนตัมของลูกบอลเนี่ยมันก็ต้องกระทำไปทางด้านขวามือนั่นเองเลยทำให้ลูกบอลเนี่ยสะท้อนกลับไปด้วยความเร็วแบบนี้เนาะ เอาล่ะครับถ้าน้องๆเห็นว่าคลิปนี้เนี่ยดีมีประโยชน์นะครับพี่ก็ฝากให้น้องๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วกดแชร์ ถ้าน้องๆอยากให้พี่ทำคลิปฟิสิกส์เกี่ยวกับเรื่องอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ